สวัสดีครับ เอฟ ซี อายุครับผม วันนี้ผมมีรถดีๆ สวยๆ งามๆ อึดถึกทนมานำเสนอหนึ่งคันนะครับผม คันนี้แบรนด์จาก Toyota คันนี้คือ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G หน้าหมูนะครับ ปี สองพันเจ็ด ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายของรุ่นหน้าหมูนะครับผม ถามกันมามากมายนะครับ ว่าเมื่อไหร่จะเอาหน้าหมูมาให้ วันนี้จัดสภาพดีๆ มาให้เลยนะครับผม บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไปจมน้ำนะครับ แต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับผม มาพร้อมกับล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด นะครับ ขอบ สิบเจ็ด ลงตัวไม่ได้โหลดนะครับผม มีสเกิร์ตรอบคัน มีล้อแม็กนี่เพิ่มความดูความเป็นวัยรุ่นให้กับออติสหน้าหมู และยังเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม สีสันเงาฉ่ำทั้งคัน สปาภายในสปาห้องเครื่องซักฟอกให้ครบหมดแล้วนะครับผม สีอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แต่โดยรวมไม่ใช่ปัญหาของการใช้งานนะครับผม โดยรวมไม่ใช่ปัญหาของการใช้งาน สีสันยังโอเค ไม่น่าเกลียดนะครับ โดยรวมยังดูสวยงามนะครับ มีสปอยเลอร์หลังนะครับ สเกิร์ตรอบคัน สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตท้าย สเกิร์ตข้างนะครับ ครบๆเลยนะครับ มาพร้อมกับไอตัวครอบคาลิปเปอร์เบรกแบบ Brembo ด้วยนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่หารถใช้งานนะครับ ในราคาแค่แสนต้นๆเท่านั้น แนะนำคันนี้นะครับ ปี สองพันเจ็ด กับหน้าหมู หนึ่งจุดหก ตัว G ตัวท็อปสุดของเครื่อง หนึ่งจุดหก ด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กุญแจรีโมท เดิมจากโรงงานนะครับ ภายในเป็นเบาะหนัง ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน มีแอร์แบ็กที่พวงมาลัย ดิสเบรกสี่ล้อ ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า กระจกทุกบานเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผม คันนี้ไม่ได้มาจากลูกค้า วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้กอไมล์แต่อย่างใดนะครับ ไมล์ได้มาแบบนี้เลย รถที่ร้านเรา เอฟ ซี หลายท่านรู้ดีนะครับ ไมล์สี่ห้าแสนหกแสนเราก็ขายมาแล้วนะครับผม ไม่จำเป็นต้องกอนะครับผม ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบาย เบาะสะอาดสะอ้านฟอกให้หมดแล้ว มีตำหนิของเบาะตามการใช้งานทั่วไปเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม แอร์แบ็กที่พวงมาลัยและเบาะหลังยังสามารถพับได้ แยงของจากห้องสัมภาระที่ยาวๆเข้ามาสู่ในห้องโดยสารได้สบายๆนะครับผม บางคนเอาไปขนแป๊บน้ำนะครับ บางคนเอาไปขนถุงก๊อฟนะครับ สบายๆ ด้านหลังนะครับผม กว้างขวาง ใส่ของได้เยอะนะครับผม นี่นะฮะ ด้านหลังกว้างขวางใส่ของได้เยอะ อย่าง อุปกรณ์ยังมีให้ครบนะครับ ซอกซ้าย ซอกขวา ฝากระโปรง น็อตไม่แกะ เดิมจากโรงงานนะครับผม สวยงามนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหลุมอะไหล่กันบ้าง หลุมอะไหล่ไม่เคยมีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผม หลุมสวยงามมากเลยนะครับผม นี่นะฮะ ยางอะไหล่แม่แรงทุกอย่างมีมาให้ครบนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกันสักเล็กน้อยนะครับ หลายท่าน ถามเราเข้ามานะครับว่ารถโครงสร้างเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ให้ดูเม็ดอาร์คเลย เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำเป็นจมน้ำแต่อย่างใดนะครับ ตรวจสอบพบเจอยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ แล้วฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับ มีท่อทุ้มๆนุ่มๆมาให้ด้วยนะครับ เพิ่มความเป็นแบบวัยรุ่นนะครับผมไม่ได้รบกวนชาวบ้านนะครับ เสียงเพราะๆนุ่มๆนะครับ นี่นะฮะ เป็นรถบ้านที่แท้นะครับ ไม่ใช่เป็นแท็กซี่ ป้ายทะเบียนเป็นหมวดใหม่เพราะว่าเลขเก่าเจ้าของเดิมสลับออกนะครับ เจ้าของเดิมสลับเลขออก เราแถมไปให้เลยป้าย IZE Used Car เพิ่มความขลังรับรองขับไปไหน ปลอดภัยแน่นอน ถ้าคุณขับแบบปกตินะครับผม แบบแบบมีสติยังไงก็ปลอดภัยแน่นอนนะฮะ คานเดิมจากโรงงานติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมฝากระโปรงเดิมจากโรงงานซุ้มโช้คซ้ายขวาเดิมๆนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างนิ่มเงียบ น้ำมันเครื่องใส่กิ๊กนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับผม ไม่มีหยดไม่มีย้อยไม่มีเยิ้มนะครับ มีแค่คราบเศษดินเศษฝุ่นเศษไคลตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้น ไฟหน้าใสๆเลยนะครับ ขัดเคลือบให้หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของภายในรถนะครับผม ภายในกว้างขวางนะครับ นั่งสบายตามสไตล์ออติสหน้าหมูนะครับผม คอนโซลกลางนะครับ คอนโซลกลางตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน ประตูซ้ายขวาตกแต่งลายไม้หมด แอร์เป็นแบบออโต้เป็นแบบดิจิตอลแล้วใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชัน แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะฮะ นี่นะฮะ เครื่องเกียร์ดีนะครับ แท่นคงแท่นเครื่องไม่สั่นนะครับผม คันนี้ผมเอาไปทดลองขับนะครับ จากร้านผมไปสมุทรสงครามมาแล้วนะครับ เอาไปส่งรถให้ลูกค้าคันหนึ่งนะครับ ก็วันนั้นก็ขับคันนี้ไปเพื่อไปรับกลับนะครับ ถือว่าขับขี่โอเคนะครับผม นี่นะฮะ ขับขี่โอเค ช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำ คุ้มค่าคุ้มราคากับการหาขับขี่ใช้งานแน่นอน แสนต้นๆเท่านั้น ได้รถปี สองพันเจ็ด กับออติส หนึ่งจุดหก ตัว G ตัวท็อปสุดของเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน อะไหล่ไม่แพงแล้วก็ไม่จุกจิก ซื้อไปใช้งานออติสบอกเลย มีแต่ความสุขแน่นอน ไม่จุกจิกอะไหล่ถูกมากๆนะครับ แล้วก็ไม่พังนะครับ ซื้อไปใช้งานก็โอเคนะครับผม ขี่ออติสพังขี่ควายควายตายตามคอนเซ็ปต์ที่เราเคยกล่าวไว้นะครับผมนี่นะฮะ ใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ ถูกใจคันนี้ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสอง กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรี ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ แค่คุณมั่นใจเราดูคลิปละเอียด เรามีรูปมากกว่า หกสิบ รูปให้คุณดูทุกซอกทุกมุมถ่ายแบบละเอียด แทบจะไม่ต้องมาดูที่หน้าร้านได้เลย ใครใครไม่สะดวกอยู่ไกลๆ สามารถวิดีโอคอลดูเพิ่มเติมได้ หรือจะให้เราส่งแค่มัดจำมา เรามีบริการสไลด์ออน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่ที่ไหนของมุม ประเทศไทย หรืออยู่ที่ไหนของมุมโลก เราสามารถส่งได้หมด อยู่ไกลส่งแพง อยู่ใกล้ส่งฟรีนะครับผม ตามคอนเซปต์ร้านเราเลย ฝากร้านเล็กๆของ IZE Used Car ไว้ด้วยนะครับผม ร้านเล็กๆที่มีใจในการนำรถดีๆ มา present มาเก็บงาน มามอบความสุขให้กับ เอฟ ซี ได้เอารถไปใช้งานกันนะครับผมนี่นะฮะ ฝากกันไว้ด้วย ใครหารถกลับบ้านสงกรานต์หารถใช้งานแนะนำคันนี้เลยนะครับผม ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับกับปี สองพันเจ็ด นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย คอมเมนต์แต่พอประมาณนะครับ การต่อรองนะครับ ต่อรองแต่พอประมาณ ถ้าคิดว่าแพงลองดูคันอื่นนะครับผม มีราคาแพงกว่านี้แน่นอนในตลาด เราไม่ได้ขายราคาสูงที่สุดในตลาด เราขายราคากลางๆนะครับผมนี่นะฮะ หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ